เรื่องต่อมาครับเป็นเรื่องของข่าว ที่มีการออกมาเสนอว่า จะมีการ ให้ข่าวนะครับผ่านสื่อและก็โซเชียลเน็ตเวิร์กว่าแกนนำพรรคเพื่อไทยเนี่ย จะมีการทบทวนร่างพรบนิรโทษกรรม แล้วหันกลับไปใช้ฉบับร่างเดิมของนายวรชัยเหมะและคณะนะครับซึ่งเรื่องนี้นะครับผมได้ตรวจสอบข้อมูลทั้งหมดปรากฏว่าไม่เป็นความจริงนะครับเรื่องนี้จึงขอปฏิเสธว่าไม่เป็นความจริงตามที่ข่าวเสนอไปพรรคเพื่อไทยขอยืนยันว่ายังไม่มีการประชุมพรรค ในสัปดาห์นี้นะครับเพราะเป็นช่วงที่มีวันหยุดและไม่มีการประชุมสภาสัปดาห์หน้าก็จะมีการเรียกประชุมของพรรคนะครับข่าวที่ออกมาลักษณะเป็นการปล่อยข่าวเสียมากกว่านะครับซึ่งวันนี้ในส่วนตัวผมในฐานะที่เป็นสมาชิกรัฐสภามองว่าการแก้ไขร่างพรบนิรโทษกรรมโดยเฉพาะในการพิจารณาของ ขั้นกรรมาธิการในวาระที่1เนี่ยก็เป็นเรื่องที่กรรมธิการเสียงส่วนใหญ่ เห็นว่าการที่จะมีการ ออกกฎหมายนิรโทษโดยเฉพาะในมาตรา3เนี่ยที่จะมีการดำเนินการเพื่อให้ไม่ขัดกับรัฐธรรมนูญมาตรา30โดยมีการไม่เลือกปฏิบัตินั้นผมเชื่อว่านี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะนำไปสู่ ความปรองดองในบ้านเมืองนะครับโดยเฉพาะกฎหมายที่เขียนไว้เนี่ยก็ยัง จะไม่มีการเลือกปฏิบัติและที่สำคัญพรบนิรโทษกรรมเนี่ยผมเชื่อว่ากรรมาธิการเสียงส่วนใหญ่เนี่ย ในส่วนของพรรคเพื่อไทยก็อาจจะต้องมาชี้แจงที่ประชุมพรรคในสัปดาห์หน้าว่าที่ท่านเห็น ด้วยเนื้อหาในการที่จะให้มีการเปลี่ยนแปลงและก็มีการแก้ไขเพื่อให้มีการนิรโทษกรรมในการที่จะครอบคลุมให้กับผู้ที่มีสถานการณ์ทางการเมืองเนี่ยโดยเฉพาะในส่วนที่สมาชิกก็ได้มีการให้สัมภาษณ์รวมถึงมีการสอบถามว่าเนื้อหาเนี่ยตกลงเริ่มตั้งแต่เดือน ปี 2547 จนถึง 8 สิงหา 2556 นั้นซึ่งตลอดเวลาที่เหตุการณ์สถานการณ์การเมืองเนี่ยทั้งหมดมี 9 ปีเนี่ยจะมีการเหตุการณ์อะไรที่มีความสำคัญนะครับและก็ที่สำคัญจะทำให้เกิด การนำไปสู่การลักษณะเหมือนไม่เลือกปฏิบัติอย่างไรนะครับผมเชื่อว่าในสัปดาห์หน้าทางพรรคก็จะมีการเรียกประชุมและก็อาจจะมีการสอบถามต่อกรรมาธิการเสียงส่วนใหญ่ในลักษณะที่เราต้องการนำข้อมูลเหล่านี้นะครับเพื่อไปชี้แจงโดยเฉพาะให้สสเนี่ยได้ไปทำความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนด้วยนะครับรวมทั้งสมาชิกพรรค ซึ่งผมเชื่อว่าในส่วนตัวเนี่ยนะครับ เห็นว่าวันนี้ โดยเฉพาะกรรมาธิการเอง อยากเห็นบ้านเมืองเนี่ยมีความปรองดองที่จะเริ่มต้นกันใหม่และที่สำคัญความขัดแย้ง โดยเฉพาะที่ผ่านมาเนี่ย ที่เราเห็นว่าร่วม7 ปีแล้วนะครับ วันนี้ก็คือเป็นความพ่ายแพ้ของประชาชน และสิ่งที่สำคัญประเทศเนี่ยถ้าหันไปสู่ความปรองดองได้ก็เดินไปสู่กติกาที่เป็นธรรมกับทุกฝ่าย ซึ่งพรบนิรโทษกรรมเนี่ย นะครับ ไม่ใช่เป็นการ เป็นพรบที่จะไปเอื้อประโยชน์ให้กับพันตำรวจโททักษิณเหมือนที่มีการกล่าวหาโดยเฉพาะประเด็นที่คุณอภิสิทธิ์เองออกมาโจมตี ในเรื่องนี้ว่าจะเป็นการคืนเงินให้กับพันตำรวจโททักษิณ 46,000 ล้านรวมทั้งคิดดอกเบี้ยให้เสร็จอีก 5,000 ล้านเป็น 50,000 ล้านนะครับ ซึ่งเรื่องนี้เมื่อมีการตรวจสอบก็ปรากฏไม่เป็นความจริงเหมือนกรรมาธิการเองโดยเฉพาะเสียงส่วนใหญ่ที่ผมสอบถามนะครับท่านก็เรียนว่ากฎหมายฉบับนี้เป็นการยืนยันแล้วไม่ว่าท่านสามารถแก้วมีชัยก็ยืนยันนะประธานเนี่ยรวมถึงรองประธานกรรมาธิการและสมาชิกกรรมาธิการเสียงส่วนใหญ่ก็มองว่าเรื่องนี้ไม่ใช่กฎหมายการเงินนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณอภิสิทธิ์เองเนี่ยวันนี้กลับคิดเป็นตุเป็นตะรวมทั้ง นำเรื่องการคืนเงิน 46,000 ล้านรวมทั้งดอกเบี้ยนั้นทั้งที่วันนี้ข้อเท็จจริงพันตำรวจโททักษิณรวมทั้ง เครือญาติวันนี้ก็ไม่ได้มาเรียกร้องเรื่องเกี่ยวกับการคืนเงินแต่อย่างใดนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณอภิสิทธิ์ดำเนินการผมมองอย่างอื่นไม่ได้ น่าจะเป็นการให้ข่าวที่บิดเบือนข้อเท็จจริงเพื่อนำไปสู่การปลุกระดม นะครับในการที่ให้ประชาชนออกมาต่อต้านเรื่องนี้รวมถึงสอดคล้องกับฝ่ายที่เป็นฝ่ายตรงข้ามรัฐบาลและกลุ่มผู้ชุมนุมที่อุรุพงศ์นำประเด็นไปสู่การที่จะเปลี่ยนแปลงรัฐบาลหรือการล้มล้างรัฐบาลนั่นเองนะครับสิ่งที่ประชาชนอยากเห็นก็คือความปรองดองวันนี้ผมอยากเรียกร้องให้พี่น้องประชาชนเองนะได้ติดตามเนื้อหารวมถึง หันมาร่วมสนับสนุนว่า จะมีกฎหมายใดโดยเฉพาะร่างพรบนิรโทษกรรมเนี่ยจะเป็นประโยชน์ในการที่จะหาทางออกให้ประเทศเพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณอภิสิทธิ์กำลังบิดเบือนข้อเท็จจริงและพยายามอ้างถึงคิดดอกเบี้ยและอ้างถึงการจ่ายรายหัวว่าคนไทย60กว่าล้านต้องจ่าย 1,000 บาทต่อคนนั้นเป็นสิ่งที่ผมมองว่าเป็นเรื่องที่เป็นการบิดเบือนข้อมูลและก็นำมาเป็นประโยชน์ทางการเมืองเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะครับผมเชื่อว่าประเทศเนี่ยในฐานะสมาชิกรัฐสภานะครับ ที่จะเดินไปข้างหน้าเนี่ยทุกคนทุกฝ่ายต้องร่วมกันที่จะทำให้บ้านเมืองเนี่ยนะครับ เดินไปข้างหน้าได้ต้องเป็นลักษณะที่ทุกฝ่ายเนี่ยต้อง เกิดประโยชน์นะครับและก็ให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายก็เหมือนลักษณะเหมือนต้อง set zero กันใหม่นะครับให้เกิดความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย ประเด็นสุดท้ายนะครับเป็นประเด็นที่คุณอภิสิทธิ์ออกมา กล่าวหาอย่างต่อเนื่องอีกนะครับว่า วันนี้ รัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์บริหารประเทศ ขาดทุนปีละ บริหารประเทศนะครับแล้วทำให้ มีการทุจริตถึงปีละ 200,000 ล้านก็รวมแล้วบริหาร2ปีเนี่ยก็ 400,000 ล้านและที่สำคัญ การทุจริตเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องโดยว่าโครงการจำนำข้าวว่าไปถึงชาวนาครึ่งเดียว ผม จึง มองว่าสิ่งที่คุณอภิสิทธิ์ออกมากล่าวหาว่ารัฐบาลทุจริตจำนำข้าว 200,000 ล้านต่อปีเนี่ย นะครับเป็นการพูดแบบลักษณะแผ่นเสียงตกร่องนะครับบิดเบือนข้อเท็จจริงลักษณะซ้ำซากผมท้านะครับถ้าคุณอภิสิทธิ์เป็นฝ่ายค้านและเป็นฝ่ายค้านมีคุณภาพถ้ามีหลักฐานว่ารัฐบาลทุจริตก็เอาหลักฐานเหล่านี้มาเอาผิดรัฐบาลอย่าลักษณะกล่าวหาว่าทุจริตแล้วมั่วตัวเลขโดยไปยกเมฆตัวเลขของหน่วยงานเฉพาะองค์กร ภาคการศึกษาที่ยังไม่มีการตรวจสอบนะครับไม่ว่าจะของกระบวนการยุติธรรมเนี่ยถ้าไม่มีหลักฐานถือว่าคุณอภิสิทธิ์เองเนี่ยเป็นฝ่ายค้านที่ไร้น้ำยาในการตรวจสอบนะครับลักษณะกุตัวเลขมากล่าวหารัฐบาลแบบเอามันเข้าว่า เพื่อหวังผลทางการเมืองเพื่อต้องการที่จะ ดิสเครดิตรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์เท่านั้นเองนะครับการจำนำข้าวที่อ้างว่ามีการทุจริต ถึง มีการขาดทุนถึง แล้วก็มีการทุจริตเกือบ 200,000 ล้านนั้นก็เป็นตัวเลขที่เป็นการกล่าวที่ไร้เลื่อนลอยนะครับโดยเฉพาะคุณอภิสิทธิ์และสมาชิก ฝ่ายค้านหลายท่านแม้แต่โฆษกพรรคออกมากล่าวหาเนี่ยผมมองว่าเป็นลักษณะที่พูดแล้วมันลักษณะเหมือน ไม่มีหลักฐานนะครับที่จะดำเนินการเพราะนั้นผมท้านะครับถ้ามีหลักฐานการที่จะเอาผิดเรื่องตรวจสอบคุณอภิสิทธิ์ต้องเอาหลักฐานมาแสดงต่อประชาชนนะครับต่อสังคมรวมถึงเอาผิดต่อองค์กรอิสระต่างๆไม่ใช่ลักษณะเหมือน พูดกล่าวหารายวันเพื่อนำประเด็นที่ตัวเองเนี่ยไม่มีผลงานตัวเองเนี่ยเป็นฝ่ายค้านนะครับที่ไม่เคยเสนอนโยบายที่ดีกับประชาชนที่จะเปรียบเทียบกับรัฐบาลแล้วกล่าวหาอ้าง วันหนึ่งก็ทุจริตวันที่สองก็ทุจริตและวันที่สามก็ทุจริตอีกโดยที่ไม่รู้ว่าทุจริตเรื่องอะไรเป็นลักษณะจินตนาการรายวันเป็นสิ่งที่ผมมองว่าเป็นการทำหน้าที่ฝ่ายค้านที่น่าจะไร้น้ำยาของฝ่ายค้านยุคคุณอภิสิทธิ์นะครับ